สวัสดีค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากในรายงานที่เราได้มาวิเคราะห์กันวันนี้นะคะ ญี่ปุ่นประเทศเดียวในโลกที่เคยถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็ยึดมั่นในนโยบายสันติภาพมาตลอด กำลังจะทบทวนกฎเหล็กของตัวเองที่เรียกว่า หลักการปลอดนิวเคลียร์3ประการ นี่เป็นเรื่องที่แทบจะเหมือนการแตะต้องของศักดิ์สิทธิ์ของชาติเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะหลักการข้อที่ 3 คือการไม่อนุญาตให้นำเข้าอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาในประเทศ ซึ่งรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกซานาเอะ ทาคาอิจิกำลังส่งสัญญาณว่าอาจจะต้องมีการตีความใหม่ เรื่องนี้ใหญ่กว่าแค่การเมืองภายในประเทศมากครับ
ค่ะ ในรายงานวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาชี้เลยว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุบปับ แต่เป็นภาพสะท้อนจุดเปลี่ยนเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ของความมั่นคงในเอเชียตะวันออกทั้งหมดเลย เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมจู่ๆญี่ปุ่นถึงต้องทำแบบนี้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไป
ครับ งั้นเราจะมาดูกันว่าอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลัง ทั้งจากภัยคุกคามรอบด้านอย่างจีน เกาหลีเหนือ ไปจนถึงบริบทโลกที่เปลี่ยนไปหลังสงครามยูเครน มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
งั้นเราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเลยใช่ไหมคะ ภาพจำของทุกคนก็คือ หลักการ3ข้อที่นายกเอซากุซาโตะประกาศไว้ในปี 1967 คือไม่ครอบครอง ไม่ผลิต แล้วก็ไม่นำเข้าอาวุธนิวเคลียร์
ถูกต้องครับ ซึ่งเรื่องนี้ถึงขนาดทำให้ท่านได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชาติไปเลย
ค่ะ
แต่นั่นคือภาพฉากหน้าครับ สิ่งที่รายงานฉบับนี้ชี้ให้เห็น และคนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ ในขณะเดียวกัน นายกซาโต้ก็ได้สร้างนโยบายเสาหลัก 4 ประการขึ้นมาอย่างเงียบๆ ซึ่งมันมีข้อที่ขัดแย้งกันอยู่ หนึ่งในนั้นคือการยืนยันว่าจะพึ่งพาร่มนิวเคลียร์ของสหรัฐ และอีกข้อคือการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติ ซึ่งถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ มันก็คือการสร้างขีดความสามารถแฝงเอาไว้ เผื่อวันหนึ่งจำเป็นต้องสร้างอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆ
เดี๋ยวนะคะ นี่หมายความว่าหลักการห้ามนำเข้าที่เป็นเหมือนภาพลักษณ์ของชาติมาตลอด จริงๆ แล้วมันมีช่องโหว่หรือว่าข้อยกเว้นที่รู้กันแบบลับๆมาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ ในรายงานเรียกสิ่งนี้ว่ามิตสุยากุ หรือข้อตกลงลับระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐ ที่อนุญาตให้เรือรบหรือเครื่องบินของสหรัฐที่มีอาวุธนิวเคลียร์สามารถผ่านน่านน้ำหรือแวะจอดเทียบท่าได้ ตราบใดที่ไม่ได้เอาอาวุธลงมาตั้งฐานบนแผ่นดินญี่ปุ่นจริงๆ
โอ้โห มีคำหนึ่งในรายงานที่ทรงพลังมากเลยค่ะ เขาเรียกสถานการณ์นี้ว่าละครแห่งนิวเคลียร์
ครับ
คือทั้งสองรัฐบาลต่างรู้กัน แต่ก็สวมหน้ากากเล่นละครให้คนในชาติและประชาคมโลกเห็นว่า ญี่ปุ่นเป็นรัฐปลอดนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ มันสะท้อนความเจ็บปวดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในยุคนั้น อย่างบันทึกของทูตลับวาไกซูมิเค ที่ต้องแบกรับความลับนี้ไว้เพื่อความมั่นคงของชาติ แต่ก็รู้สึกผิดที่ต้องโกหกประชาชน
อืม
จนกระทั่งความลับนี้เริ่มปริออกมาในปี 1981 ตอนที่อดีตทูตสหรัฐเอ็ดวินไรชอออกมายอมรับตรงๆว่าเรือรบสหรัฐที่เข้าญี่ปุ่นน่ะมีนิวเคลียร์อยู่ และรัฐบาลญี่ปุ่นก็รู้ แต่แกล้งทำเป็นไม่เห็น
แต่กว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะยอมรับอย่างเป็นทางการก็อีกหลายสิบปีต่อมาเลยใช่ไหมคะ ในยุคของรัฐบาลพรรค DPJ ช่วงปี 2009 ถึง 2010
ใช่ครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ตรงนี้ จะเห็นเลยว่าสิ่งที่นายกทาคาอิจิกำลังทำไม่ใช่การคิดเรื่องใหม่จากศูนย์นะครับ แต่คือความพยายามที่จะทำให้สิ่งที่เคยเป็นความลับ กลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายและเปิดเผย เพื่อกำจัดความคลุมเครือที่อาจเป็นปัญหาในการปฏิบัติการทางทหารในปัจจุบัน
ที่ว่ามานี่คือการปูพื้นทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า ในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องลับๆกันมาตั้งหลายสิบปีแล้ว แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่น ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาปัดฝุ่นอย่างเป็นทางการตอนนี้ล่ะคะ
คำตอบที่ชัดเจนที่สุดในรายงานคือ วิกฤตการณ์ไต้หวันครับ
ไต้หวัน
ใช่ครับสำหรับญี่ปุ่นแล้วไต้หวันไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเลย ทั้งพลังงานและอาหารที่ญี่ปุ่นนำเข้าเกือบทั้งหมดต้องผ่านช่องแคบไต้หวัน ถ้าจีนยึดไต้หวันได้ก็เหมือนกับว่าจีนมีอำนาจบีบคอหอยญี่ปุ่นได้ทันที รัฐบาลทาคาอิจิถึงกับใช้คำว่า นี่คือสถานการณ์ที่คุกคามความอยู่รอดของชาติ
เข้าใจเลยค่ะ ถ้ามองในทางปฏิบัติ สมมุติว่าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆ กองเรือที่ 7 ของสหรัฐที่ฐานทัพโยโกสุกะต้องออกโรงแน่ๆ แต่ถ้าเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือดำน้ำของสหรัฐจำเป็นต้องกลับเข้าท่าแบบฉุกเฉิน ไอ้กฎห้ามนำเข้านิวเคลียร์นี่ก็จะกลายเป็นปัญหาทางกฎหมายและการเมืองที่วุ่นวายมากเลยสินะคะ
ถูกเลยครับ มันสร้างความไม่แน่นอนให้กับพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด และภัยคุกคามในวันนี้มันก็คนละเรื่องกับยุคสงครามเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นเจอรอบด้านจริง ๆ อย่างแรกคือจีน ที่ตอนนี้แสนยานุภาพทางทหารโดยรวมเหนือกว่าญี่ปุ่นไปแล้ว และยังมีสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ A2AD
A2AD นี่มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมคะ
พูดง่ายๆก็คือการสร้างเขตหวงห้ามด้วยขีปนาวุธ และระบบป้องกันที่ทันสมัย เพื่อไม่ให้เรือรบหรือเครื่องบินของสหรัฐ สามารถเข้ามาช่วยพันธมิตรในภูมิภาคนี้ได้สะดวกเหมือนเดิมครับ มันคือยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อผลักกองทัพอเมริกันให้ออกไปไกลๆนั่นเอง
เหมือนถูกบีบจากทุกทิศทางเลยนะคะ ทั้งจีนแล้วก็ยังมีเกาหลีเหนือกับรัสเซียอีก
เกาหลีเหนือก็พัฒนาขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่ซับซ้อนขึ้นมากจนน่ากลัว ส่วนรัสเซียก็หันไปซ้อมรบร่วมกับจีนในทะเลญี่ปุ่นบ่อยขึ้น มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนญี่ปุ่นกำลังจะถูกปิดล้อมจริงๆ ไหนจะมีปัจจัยจากฝั่งสหรัฐเอง ที่การกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์ทำให้พันธมิตรไม่มั่นใจ และเรียกร้องให้ทุกคนจ่ายมากขึ้น
การที่ญี่ปุ่นยอมปลดล็อกข้อจำกัดเรื่องนี้ ก็เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้สหรัฐเห็นว่า เราพร้อมจะรับความเสี่ยงร่วมกับคุณนะ ขอแค่คุณอย่าทิ้งเราไปไหน แบบนี้หรือเปล่าคะ
เป็นการตีความที่แม่นยำมากครับ มันคือการแสดงความจริงใจเพื่อแลกกับหลักประกันความมั่นคงที่จับต้องได้มากขึ้น
เอาละค่ะ งั้นเรามาลงลึกในประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดกันหน่อย ข้อเสนอของรัฐบาลทาคาอิจิที่ว่าจะตีความใหม่คำว่านำเข้าเนี่ย จริงๆ แล้วขอบเขตของมันคืออะไรกันแน่คะ เรากำลังจะเห็นฐานทัพนิวเคลียร์ของสหรัฐในญี่ปุ่นหรือเปล่า
ณ ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ ข้อเสนอหลักๆ คือการทำให้การแวะจอดชั่วคราวของเรือรบ หรือเรือดำน้ำสหรัฐเนี่ยไม่ถูกนับว่าเป็นการนำเข้า เพื่อติดตั้งถาวรอีกต่อไป ซึ่งมันมีเหตุผลทางเทคนิครองรับด้วย เพราะในทางปฏิบัติ การจะบังคับให้เรือดำน้ำนิวเคลียร์สมัยใหม่ปลดอาวุธออกก่อนเข้าเทียบท่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้น มันคือการทำลายอำนาจการป้องปราม เพราะศัตรูจะรู้ทันทีว่าเรือดำน้ำลำนั้นไม่มีเขี้ยวเล็บ
แต่ในรายงานพูดถึงแนวคิดที่มันไปไกลกว่าแค่เรื่องการแวะจอดด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเรื่องนี้จะเป็นแค่ก้าวแรก มีการพูดถึงเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ด้วย
ครับ ซึ่งต้องแยกกันก่อนว่านี่ไม่ใช่เรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ แต่เป็นเรือดำน้ำที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อนทำให้มันปฏิบัติการใต้น้ำได้นานขึ้น เร็วขึ้น และเงียบกว่าเดิมมาก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะรับมือกับกองเรือดำน้ำขนาดใหญ่ของจีน การเปิดทางเรื่องนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมา
แล้วก็ยังมีเรื่องการเปิดประตูหลัง ให้สหรัฐสามารถนำขีปนาวุธภาคพื้นดินเข้ามาหมุนเวียนในญี่ปุ่นได้ในช่วงวิกฤตอีก
ถูกต้องครับ และแนวคิดที่ไปไกลที่สุดเลย ซึ่งถูกเสนอโดยอดีตนายกอย่างชิเกะหรืออิชิบะ ก็คือแนวคิดการแบ่งปันนิวเคลียร์ นิวเคลียร์แชร์ริ่ง แบบเดียวกับที่นาโต้ทำอยู่กับสหรัฐ ซึ่งจะทำให้ญี่ปุ่นมีส่วนร่วมในการวางแผน และตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐด้วยซ้ำไป ซึ่งแน่นอนว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้ การรื้อหลักการข้อที่ 3 เรื่องการห้ามนำเข้า ถือเป็นก้าวแรกที่จำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แน่นอนว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแน่ๆ การเมืองในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้คงจะดุเดือดน่าดูเลยนะคะ
ดุเดือดมากครับ ฝ่ายที่สนับสนุนก็คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมของนายกทาคาอิจิ ที่สืบทอดแนวคิดจากชินโซอาเบะที่ต้องการให้ญี่ปุ่นหลุดพ้นจากระบอบหลังสงคราม และเป็นชาติปกติ พวกเขามองว่าสันติภาพที่ไม่มีกำลังหนุนหลังก็เป็นแค่ภาพลวงตา
แล้วฝ่ายที่คัดค้านล่ะคะ
ก็จะเป็นกลุ่มพรรคฝ่ายค้านนำโดยอดีตนายกโยชิฮิโกะโนดะ รวมถึงกลุ่มผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูที่เรียกว่าฮิบาคุชะ และสื่อสายเสรีนิยมอย่างอาซาชิชิบุน พวกเขามองว่าญี่ปุ่นควรใช้สถานะพิเศษของตัวเอง รณรงค์เพื่อการปลดอาวุธนิวเคลียร์ ไม่ใช่เปิดประตูรับมันเข้ามา เพราะมันจะทำให้ญี่ปุ่นสูญเสียความน่าเชื่อถือทางศีลธรรมบนเวทีโลกไปจนหมด
แต่มีข้อมูลหนึ่งในรายงานที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องมติมหาชน ที่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นขาวดำขนาดนั้น เพราะมันมีรอยแยกทางเจเนอเรชันเกิดขึ้น
ใช่ครับ นี่เป็นประเด็นที่น่าจับตามาก คนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในยุคที่เห็นข่าวเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธข้ามหัวตัวเอง หรือเห็นการขยายอิทธิพลของจีนทุกวันทุกวัน เริ่มมองเรื่องนี้ด้วยสายตาที่เป็นจริงมากขึ้น พวกเขามองว่าร่มนิวเคลียร์ของสหรัฐเป็นสิ่งจำเป็นและเปิดกว้างที่จะถกเถียงเรื่องนี้อย่างมีเหตุผล โพลบางสำนักชี้ว่ามีคนเห็นด้วยกับการทบทวนนโยบายนี้ถึง 53%ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับ 10 ปีก่อน
พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพใหญ่แล้ว ดูเหมือนว่าความต้องการจริง ๆ ของญี่ปุ่นมันลึกซึ้งกว่าแค่การอนุญาตให้เรือสหรัฐเข้ามาจอดเฉยๆนะคะ
ถูกต้องครับ รายงานสังเคราะห์ออกมาได้น่าสนใจมาก เป้าหมายที่แท้จริงมีอยู่ 4 ระดับด้วยกัน ข้อแรกคือ ญี่ปุ่นต้องการเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกคุ้มครอง ให้กลายเป็นหุ้นส่วนที่เท่าเทียม พวกเขาไม่อยากเป็นแค่รัฐในอารักขาที่รอให้อเมริกามาช่วยอีกต่อไป แต่ต้องการมีสิทธิ์มีเสียงในการกำหนดชะตากรรมความมั่นคงของภูมิภาคด้วยตัวเอง
เหมือนเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของชาติด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียว
ใช่เลยครับ ข้อที่ 2 คือการสร้างการป้องปรามแบบสมมาตร คือทำให้จีนหรือเกาหลีเหนือรู้ว่า ถ้าคุณโจมตีญี่ปุ่น คุณอาจจะโดนตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์จากซิเปะในภูมิภาคนี้แทบจะทันที ไม่ใช่จากอเมริกาที่อยู่ไกลออกไป ข้อที่ 3 คือการอัปเกรดแนวคิดเดิมที่ว่า ญี่ปุ่นคือเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจมของอเมริกา ให้กลายเป็นป้องปราการนิวเคลียร์ที่ไม่มีวันจมแทน
ส่วนข้อสุดท้ายนี้ดูจะเป็นเป้าหมายที่พูดดัง ๆ ไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ข้อสุดท้ายคือการรักษาทางเลือกสุดท้าย หรือที่เรียกว่า strategic latency มันคือการสะสมองค์ความรู้ เทคโนโลยี และสร้างความชอบธรรมทางการเมืองเอาไว้ทั้งหมด เพื่อว่าหากวันหนึ่งข้างหน้า สหรัฐตัดสินใจถอนตัวออกจากเอเชียไปจริง ๆ ญี่ปุ่นจะอยู่ในจุดที่พร้อมที่สุดที่จะก้าวข้ามเส้น ไปสู่การเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ได้ด้วยตัวเองในเวลาอันสั้น
สรุปแล้วการเคลื่อนไหวของรัฐบาลทาคาอิจิครั้งนี้ คือการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของญี่ปุ่น จากนกพิราบไปสู่เหยี่ยวอย่างชัดเจน แม้จะยังไม่สร้างอาวุธเอง แต่การเปิดบ้านต้อนรับอาวุธของพันธมิตร ก็มีความหมายไม่ต่างกันในสายตาของเพื่อนบ้าน
ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้มากที่สุดในระยะสั้น คือญี่ปุ่นน่าจะหาทางปรับแก้คำนิยามของการนำเข้าให้มันยืดหยุ่นขึ้น อาจจะเรียกว่าเป็น strategic ambiguity 2.0 ก็ได้ คือทำให้เรือสหรัฐแวะจอดได้สะดวกขึ้น แต่คงยังไม่ไปถึงขั้นอนุญาตให้ติดตั้งขีปนาวุธบนบกในเร็ววันนี้ เพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายเกินไป
ซึ่งสำหรับภูมิภาคของเรามันก็คือสัญญาณที่ชัดเจนของสงครามเย็นครั้งใหม่ในเอเชีย ที่เส้นแดงต่างๆกำลังถูกขีดขึ้นมาใหม่ และดูเหมือนว่ามันจะเข้มขึ้นและอันตรายกว่าเดิมมากค่ะ
และสำหรับอาเซียนรวมถึงไทยเรา นี่ก็คือสัญญาณเตือนว่าทะเลรอบๆบ้านเรากำลังจะกลายเป็นพื้นที่ที่มีอาวุธทำลายล้างสูงเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น และความเสี่ยงจากการคำนวณที่ผิดพลาดของมหาอำนาจ ก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวลจริง ๆ ครับ
เราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ได้จากรายงานฉบับนี้นะคะ เมื่อญี่ปุ่นกำลังทำให้บทบาทภายใต้ร่มนิวเคลียร์ของสหรัฐชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างเกาหลีใต้ ตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการข้อตกลงแบบเดียวกันบ้าง
นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่กระจายของนิวเคลียร์ในรูปใหม่ทั่วเอเชียก็ได้นะครับ แม้ว่าจะไม่มีประเทศไหนสร้างระเบิดนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นมาเองเลยก็ตาม ซึ่งนั่นคือคำถามมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์สำหรับอนาคตของเอเชียเลยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ